พลังงานสะอาดเนี่ยนะครับ ถือเป็นความหวังสำคัญเลยในการต่อสู้กับวิกฤตโลกร้อน แต่ว่าเคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังภาพสวยๆที่เราเห็นกันเนี่ย มันอาจจะมีต้นทุนบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ ใช่แล้วครับ พลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละ คือหัวใจหลักเลยของการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดที่เราพูดถึงกัน ภาพทุ่งโซลาร์เซลล์กว้างๆแบบเนี้ย มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหวังเลยนะ ในการที่เราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ และต้องบอกว่าทั่วโลกเนี่ยนะคะกำลังตื่นตัวแล้วก็หันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์กันแบบโอ้โห แพร่หลายมากๆเลยในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา คือพอต้นทุนมันถูกลงแล้วก็มีภาครัฐมาช่วยสนับสนุนอีก มันก็เลยโตแบบก้าวกระโดดเลยล่ะครับ เพื่อเห็นภาพชัดๆนะคะ เอาแค่ในประเทศไทยเรานี่แหละกำลังการผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยพุ่งขึ้นจากแค่ สองจุดห้า เมกะวัตต์ ซึ่งมันให้พลังงานกับบ้านได้ไม่กี่ร้อยหลังเองนะ กลายมาเป็นกว่า สี่พันเก้าร้อย เมกะวัตต์ คือมันสามารถให้พลังงานกับบ้านเรือนได้เป็นล้านล้านหลังเลย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาแค่ ยี่สิบ ปีเองนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่ดูสวยงามแบบนี้ มันก็มีอีกด้านหนึ่งที่น่ากังวลซ่อนอยู่ครับ นั่นก็คือภูเขาขยะมหึมาที่กำลังจะตามมาในไม่ช้า ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วต้นทุนที่ซ่อนอยู่ของการปฏิวัติพลังงานครั้งนี้ มันคืออะไรกันแน่คำถามนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทายที่เราต้องมาเผชิญหน้ากัน จากความหวังเรื่องพลังงานสะอาด ไปสู่ความเป็นจริงของผลกระทบที่อาจจะตามมา ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดกาลนะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี แล้วพอหมดอายุการใช้งาน มันก็จะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาขยะที่เรากำลังจะคุยกัน แล้วตัวเลขนี้บอกเลยว่าน่าตกใจมากครับ จากการคาดการณ์ขององค์การพลังงานหมุนเวียนระหว่างประเทศหรือไอเรนาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปริมาณขยะจากแผงโซลาร์เซลล์ที่สะสมทั่วโลกอาจจะพุ่งสูงถึง เจ็ดสิบแปด ล้านตัน ภายในปี สองพันห้าสิบ โอ้โห โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่แผงพวกนี้มันถูกทิ้งก่อนเวลาอันควรด้วยนะ ดูกราฟนี้ประกอบไปด้วยกันนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ไอ้แท่งกราฟสีแดงเนี่ย คือปริมาณขยะในกรณีที่แผงมันถูกทิ้งเร็วกว่ากำหนด จะเห็นเลยว่าปริมาณขยะมันพุ่งสูงขึ้นแบบน่ากลัวเลย นี่มันเหมือนคลื่นสึนามิขยะลูกใหญ่ที่กำลังซัดเข้ามาเลยละครับ และปัญหาของขยะโซลาร์เซลล์พวกนี้มันคืออะไร ก็คือปัจจุบันเนี่ยนะ มีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เองที่ถูกนำไปรีไซเคิลอย่างถูกต้อง แล้วที่เหลือล่ะ ส่วนใหญ่ก็ถูกเอาไปทิ้ง ไปเผาหรือฝังกลบ ซึ่งมันอันตรายมากนะ เพราะมันสามารถรั่วไหลโลหะหนักที่เป็นพิษออกมาได้ อย่างพวกตะกั่ว แคดเมียม แถมยังไม่พอนะครับ วัสดุที่มีค่ามากๆ อย่างเงินหรือทองแดงที่อยู่ในแผง ก็คือสูญเสียไปเลย ตลอดกาล น่าเสียดายมาก มีคำพูดหนึ่งจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากเลย เขาบอกว่า แม้ว่าจะทำให้แก้ปัญหาโลกร้อนได้สำเร็จ แต่จะเป็นการก่อปัญหาใหม่ให้กับสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะกลายเป็นมรดกที่ถูกทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังต้องจัดการ อืม ฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะครับ คือเหมือนเรากำลังหนีเสือปะจระเข้เลย โอเค ทีนี้เราลองมาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างดีกว่า นอกจากปัญหาขยะที่ปลายทางแล้วเนี่ย มันยังมีต้นทุนแฝงมาตั้งแต่ต้นทางเลยนะ นั่นก็คือขั้นตอนการสกัดวัตถุดิบที่จำเป็นมาผลิตนี่แหละครับ ลิเธียมครับ บางคนให้ฉายามันว่าเป็นทองคำขาวเลยนะ เพราะมันคือหัวใจสำคัญของระบบนิเวศพลังงานสะอาดทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่สำหรับเก็บพลังงาน ไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าขาดไม่ได้เลยจริง ๆ แต่เบื้องหลังความสำคัญของมัน รู้ไหมครับว่า การจะผลิตลิเธียมแค่หนึ่งตันเนี่ย ด้วยวิธีที่เขาใช้การระเหยของน้ำเกลือ ต้องใช้น้ำมากถึง สองจุดสอง ล้านลิตร ใช่ครับ ฟังไม่ผิดสองล้านสองแสนลิตร มันเป็นปริมาณที่มหาศาลจริง ๆ ภาพสองภาพนี้มันแสดงให้เห็นความขัดแย้งได้ชัดเจนมากเลยนะ ด้านหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นภาพกระบวนการผลิตแบตเตอรี่ที่ดูสะอาด ทันสมัย แต่อีกด้านหนึ่ง คือแผนที่ที่ชี้ให้เห็นเลยว่า แหล่งน้ำทั่วโลกกำลังปนเปื้อนสารพิษจากลิเธียม มันคือภาพสะท้อนของปัญหาเลยครับ แล้วผลกระทบที่ตามมามันก็รุนแรงมากครับ ไล่ตั้งแต่ปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างหนัก ซึ่งกระทบทั้งชุมชน ทั้งการเกษตร ไปจนถึงการปนเปื้อนในดินในแหล่งน้ำดื่ม ส่งผลเสียต่อสัตว์ป่า อย่างนกฟลามิงโกในอเมริกาใต้เนี่ย ประชากรลดลงเยอะเลย และที่สำคัญที่สุด มันอาจจะก่อปัญหาสุขภาพร้ายแรงให้กับคนที่อาศัยอยู่แถวๆนั้นด้วย โอเค พอเราเห็นปัญหาทั้งต้นทางปลายทางแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะแก้ไขมันได้ยังไง เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าหนทางที่จะสร้างอนาคตที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงเนี่ย มันมีอะไรบ้าง หัวใจหลักของการแก้ปัญหานี้เลยนะคะ ก็คือแนวคิดที่เรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ circular economy พูดง่ายๆก็คือ การเปลี่ยนมุมมองของเราจากเดิมที่ใช้แล้วทิ้ง มาเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด ยาวนานที่สุด หมุนเวียนมันกลับมาใช้ใหม่ให้ได้ แล้วถ้าเราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ล่ะ มันจะทำยังไงได้บ้าง นี่คือ สี่ ขั้นตอนสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนขยะให้กลับมาเป็นทรัพยากรที่มีค่าได้อีกครั้ง เริ่มตั้งแต่ออกแบบแผงให้มันแกะง่ายๆ สร้างระบบไปเก็บกลับมาอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เทคโนโลยีรีไซเคิลดีๆ มาสกัดวัสดุคืน แล้วก็เอากลับไปผลิตของใหม่ นี่แหละครับคือหัวใจ สไลด์นี้จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยระหว่างแนวทางเดิมกับแนวทางใหม่นะคะ แบบเดิมเนี่ยก็คือผลิต ใช้แล้วก็ทิ้ง ผู้ผลิตต้องไม่รับผิดชอบอะไรเลย แต่แนวทางใหม่ที่เราเสนอกันเนี่ยคือหลักการที่เรียกว่า อี พี อาร์ หรือแปลง่ายๆว่าผู้ผลิตต้องรับผิดชอบมากขึ้น คือต้องรับผิดชอบตั้งแต่ต้นจนจบเลย ซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็เป็นแรงจูงใจให้เขาออกแบบผลิตภัณฑ์ให้รีไซเคิลง่ายๆตั้งแต่แรกเลยไงครับ มีคำพูดหนึ่งที่ตอกย้ำเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่า ทางออกที่ดีที่สุดที่มีในตอนนี้ก็คือการรีไซเคิลที่ทำให้เราสามารถสกัดวัตถุดิบจากแผงเก่า แล้วก็ส่งกลับเข้าไปในระบบเพื่อผลิตแผงโซลาร์เซลล์ใหม่ออกมาได้ มันคือการสร้างวงจรปิดที่สมบูรณ์ ซึ่งไม่แค่แก้ปัญหาขยะนะ แต่ยังสร้างความมั่นคงด้านวัตถุดิบให้เราด้วย แล้วผลประโยชน์ที่ได้กลับมานี่ มันจับต้องได้จริง ๆ นะครับ ดูข้อมูลจากห้องปฏิบัติการพลังงานทดแทนของสหรัฐนี่สิ เขาชี้ให้เห็นเลยว่า เราสามารถลดการขุดหาทรัพยากรใหม่ ๆ ได้เยอะมาก อย่างแร่เงินเนี่ยอาจจะลดความต้องการลงไปได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนอลูมิเนียม ซิลิคอน แก้วก็ลดได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์มันมีนัยยะสำคัญมาก ๆ ครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันยังเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่มหาศาลอีกด้วย ตัวเลขนี้คือมูลค่าโดยประมาณของวัสดุที่เราจะดึงกลับมาได้จากแผงโซลาร์เซลล์เก่า ภายในปี สองพันห้าสิบ เห็นไหมครับว่าการรีไซเคิลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวแล้วนะ แต่เป็นเรื่องเศรษฐกิจล้วนๆเลย แน่นอนครับว่าเส้นทางนี้มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ มันแค่ต้องการความพยายามร่วมกันจากทุกๆฝ่าย ทั้งนักวิจัย คนกำหนดนโยบาย ไปจนถึงภาคอุตสาหกรรม ต้องมาช่วยกันครับ สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่สุดที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันก็คือ ในขณะที่เรากำลังเร่งสร้างอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด เราได้วางแผน ได้เตรียมการเพื่อให้แน่ใจแล้วหรือยังว่า อนาคตที่เรากำลังสร้างนั้น มันจะยั่งยืนอย่างแท้จริง